โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับอ่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิป อ่าเล่นส่งท้าย patch นะครับ ก่อนที่ patch ใหม่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ซึ่งตามคาดเลยครับ ก็คือเซิร์ฟจะมีการปิดปรับปรุงในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอน หกโมงเช้านะครับ ซึ่งก็กลับมาเป็น หกโมงเช้าเหมือนเดิม หลังจากที่ อ่าปลายเดือนที่แล้วเนี่ยน่าจะอัปเดตวันที่สามสิบเอ็ดน่าจะใช่เนาะ <laughs> ก็คืออัพตอนหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นเปิดเอยปิดหกโมงเย็นเปิดสองทุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิด รอบนี้กลับมาเป็นหกโมงเย็นเหมือนเดิม น่าจะแบบ เขาเรียกอะไรอะน่าจะเฉพาะกิจป่ะแบบ เพราะว่ามันถือว่าแบบ ที่อัปเดตช่วงเย็นอาจจะเป็นเพราะว่าแบบอ่าอาจจะแบบให้เพื่อนๆเล่นส่งท้ายปีอะไรประมาณนี้เพราะว่าวันที่อัปเดตวันนั้นอะคือมันใกล้จะปีใหม่แล้วไงเออประมาณนั้นนะครับอ่ะก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยว เรามากรอกคูปองก่อนนะครับ ซึ่งผมไปดูวิดีโอ preview อัปเดตมาแล้วนะครับ ก็อัปเดตหลายอย่างนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ตัวใหม่ สมบัติใหม่ อันนี้ต้องมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ รวมถึงเหมือนจะปรับปรุงเรื่องระบบสมบัติด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูวันอัปเดตจริงในวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากรอกคูปองก่อน อ่าคูปองนะครับ ก็จะมีคำว่าดังนี้นะครับ S R S R H I N I N G แล้วก็ T R E A S U R E แล้วก็ S นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็คือได้ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะ ผมเคยลองแล้ว ก็คือพิมพ์ทั้งพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กคือได้หมดนะครับ อ่ะ คูปองก็เป็นลูกบาศก์สามร้อย อันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมรีบไปกรอกเนาะ ซึ่งคูปองเนี้ยจะกรอกได้จนถึง ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมตอน หกโมงเช้านะครับ ก็คือเป็นเวลาที่เซิร์ฟปิดปรับปรุงพอดีไงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาเล่นโหมดเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับ เออ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับ ก็คือพอมีเนื้อเรื่องใหม่ก็ต้องมีอ่ามีโหมดเนื้อเรื่องอันใหม่นะครับ เพราะว่าอย่าง เนื้อเรื่องอันล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นคริสต์มาสนะครับ ผมว่านะ การประจนภัยของผู้กล้าหาญผมว่าน่าจะไม่มี chapter ใหม่แล้วมั้ง ถ้ามีก็อาจจะแบบนานๆมีทีครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเป็น chapter ที่หกนะครับ แล้วผมก็เคลียร์ครบหมดแล้วไงนะครับ ส่วน อีเวนต์คริสต์มาส คริสต์มาสก็เคลียร์ครบสามดาวหมดแล้ว เหลือแต่ ของรางวัลอันสุดท้ายครับ ที่ผมยังไม่ได้เคลียร์นะก็คืออันเนี้ย ที่อยู่ที่อยู่อันสุดท้ายครับ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมเล่นโดยที่แบบไม่ได้ใช้คุกกี้หรือสมบัติที่เกมเขากำหนดอ่ะ ก็เลยไม่ได้ของรางวัลอันสุดท้ายก็เลยจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ก็เล่น normal เหมือนเดิมนะครับ สมบัติรอบนี้ให้ใช้เข็มทิศสวงสวรรค์นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย มาวันนี้ก็มาเล่นส่งท้าย อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนอัปเดตจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มาเล่นโหมดเนื้อเรื่องนี่แหละ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมก็จะบอกว่า เล่นถึง chapter ไหนนะฮะ อืม นึกว่าจะ นึกว่าจะไม่ได้ mission นี้ละ เพราะว่าเมื่อกี้พลาดเยลลี่หมีสายรุ้งไปหลายชิ้นเลย เก็บ อ่า เยลลี่ติดปีก ร้อยแปดสิบชิ้นนะฮะ อ่ะ เข้าเส้นชัย อ่ะ stage ต่อไปกันเลยเนาะ อ่า จากที่ผมดู อ่า วิดีโอ preview อะครับ เหมือนเนื้อเรื่องเก่าจะยังอยู่นะ ตอนที่เขาเปิดวิดีโอให้ดูอะครับ ตัวอีเวนต์ อ่า โหมดเนื้อเรื่องอันใหม่อะที่จะมาเพิ่มต่อจาก อ่า คริสต์มาสสุดพิเศษอะเออ ประมาณนั้นนะครับ ถ้ายังอยู่ก็ดีเนาะ <laughs> นะครับ เพราะว่าผมคง น่าจะเล่นไม่หมดอะครับ นอกจากต้องไปเล่นทีหลัง เพราะว่ามีอยู่ สิบห้า stage นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อ stage เจ็ดกันเลย stage เจ็ดรอบนี้ให้ใช้คุกกี้นักดนตรีนะครับ ส่วนใหญ่เหมือนจะวนอยู่ประมาณนักดนตรี แล้วก็อะไรอ่ะ มี อ่า eggnog อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุกกี้เหล่านี้เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับพวกคริสต์มาสไง นะครับ ก็เลยให้ใช้แบบบนคุกกี้ อ่า สองตัวเนี้ยครับ อ่ะ ลุยกันต่อเลย stage ที่เจ็ด อืม กระตุกเหมือน เอ้ย เมื่อกี้แหลกเหมือนเดิม น่าจะแหลกที่สเปคเครื่องผมเนี่ยแหละฮะ ไม่น่าเป็นที่เกมหรอก หรือมีใครเป็นผมก็คอมเมนต์บอกได้นะ นะฮะ อาจจะเป็นที่เกมก็ได้ แต่ผมว่าส่วนใหญ่ที่แหลกเนี่ย น่าจะเป็นที่เครื่องผมเนี่ยแหละฮะ แหลกตอนที่แบบ พอทำภารกิจแล้วแล้วขึ้น perfect อ่ะ นั่นแหละฮะ ถ้าไม่รู้นะ ถ้าไปดูในวิดีโอย้อนหลังอ่ะ มัน เห็นหรือเปล่าที่แบบมันกระตุกเมื่อกี้ โอเค สามดาวแล้ว เออ ผมรู้สึกว่าชอบเล่นด่านนี้นะ ไม่รู้เพราะอะไร ผมบอกไม่ถูก ไอ้ด่านที่เป็นด่านใบเมเปิลนั่นเนี้ยฮะ ใบเมเปิลก็ต้องเป็น ก็ต้องเข้ากับคุกกี้ตัว ลูกโอ๊กปะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ตัวที่มันเหมือนกระรอกอะฮะ กระรอกบิน อ่ะ ต่อไปนะครับ stage ที่แปด เออ ที่จริงกดจากตรงนี้ก็ได้นะ คำว่า stage ต่อไปไม่ต้องกดออก อ่ะ รอบนี้ก็ให้ใช้นักดนตรีเหมือนเดิมนะครับ สมบัติก็จะเป็น อ่า โคมดาวจิ๋วนะครับ อ่ะ ลุยกันต่อเลย ไอ้ด่าน ไอ้ด่านน่าจะต่อเนื่องจาก stage ที่แล้วอะครับ ด่านที่แล้วมันเป็น ใบเมเปิลไง รอบนี้มาอยู่ในอาคารของกระรอก เอา เอาชนไม่เป็นไร ลืม นึกว่าเล่นโหมดนั้นอยู่ ผมกะจะรีแล้วเมื่อกี้ เก็บเยลลี่เหนียวหนืดเมื่อกี้ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ ก็คือไอ้ตัวนี้นี่แหละฮะ อ๋อ ผมจำชื่อโหมดได้แล้ว ที่แบบวิ่งกับเพื่อนอ่ะ ถ้าใคร เอ๊ะ เหมือนผมจะเคยพูดเหมือน เหมือนคลิปที่แล้วปะ ที่ผมบอกว่า เอ้ย มันชื่อโหมดอะไรนะ ที่แบบ เราวิ่งกับเพื่อนอ่ะ ผมจำชื่อโหมดเลยละ โหมดวิ่งมิตรภาพ ผมเพิ่งมานึกออก ที่ผมเคยตั้งข้อสงสัย เอ๊ะ มันโหมดอะไรนะ ที่มันเล่นกับเพื่อนอ่ะ ที่เล่นเล่นวิ่งกับเพื่อนอ่ะ สรุปคือวิ่งมิตรภาพอ่ะ เพิ่งนึกออก <laughs> ดาวที่สองรอบนี้เก็บ เยลลี่มีอ่าเยลลี่มีสายลุงนะฮะ โอเคเข้าเส้นชัย <coughs> ดีอ่ะผมไม่เสียเวลารีเมื่อกี้ครับผัดแรกยังไงก็ถึงเส้นชัยอ่ะ <laughs> ถ้าเราชนทีเดียวเมื่อกี้ อ่ะ stage ต่อไปนะครับ <coughs> ก็ได้มาอีกห้าสิบเพชร ต่อไป stage เก้า อ่านักดนตรีกับโคมดาวจิ๋วเหมือนเดิมนะครับ เออผมขอดูระดับ hard ดิ ระดับ hard นี่ อ่า speed มันจะเร็วขึ้นนะครับ เพิ่มความเสียหายจากการชน นะ อ่ะลองเล่น hard มั่งก็ได้ครับ เดี๋ยวขอลองเล่น hard เดี๋ยวผมมาเป็นเหมือนอย่างไอ้วันนั้นแน่เลยที่แบบเล่นระดับยากแล้วแบบ <laughs> พลาดไปดาวหนึ่ง อ่ะลอง เห็นว่าถ้ายิ่งเล่นระดับที่ยากขึ้นเนี่ยของรางวัลที่เราเปิดหีบอ่ะ มันจะดีขึ้นนะฮะ มันจะมีระดับยากสุดคือน่าจะ very hard นะ ที่ผมเห็นเมื่อกี้ เนี่ยผมสังเกตคือ speed มันจะเร็วขึ้นนะฮะ speed ในเกมจะเร็วขึ้น โอ้ถ้าผมใส่เครื่องยนต์กับรองเท้าสเก็ตมาด้วยนี่ คงวิ่งเร็วกว่านี้ถ้าใส่สมบัติที่แบบเพิ่มความเร็วมาอีกอะ แล้วบวกกับ speed ในเกม เก็บเยลลี่ครีมมากะลอง ก็คือจากไอ้แทมเบอรีนสีเหลืองเนี่ย อ่ะ เข้าเส้นชัย อ่า แต่ก็ยังผ่านนะ ผมเล่นระดับ hard โอเค แต่ส่วนใหญ่ที่ผมสุ่มเนี่ย เปิดจากกล่องวิเศษส่วนใหญ่จะได้แต่ตังในเกมนะ จากที่เล่น อ่ะ ต่อไป stage สิบ อ่ะ ก็เป็นนักดนตรีเหมือนเดิม อ่ะ ขอเล่นระดับ hard บ้างครับ ที่ผ่านมาเล่นแต่ อ่า normal เนาะ ที่ผมถ่ายคลิปที่ผ่านมา เนี่ยครับ อ๋อ ชื่อระดับว่า master ความเร็วจากที่ผมเล่นเมื่อกี้ระดับ hard อะ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเป็น ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าชนปุ๊บคือเกมจบเลยนะฮะ เอาระดับ hard แล้วกัน เพราะว่าถ้าผมเล่น master เนี่ยผมต้องใส่สมบัติกันชนไปด้วยครับ ไม่งั้นคือมันจะมันจะเสี่ยงชนไง เหมือนระดับยิ่งยากนี่ speed ในเกมจะเร็วขึ้นนะฮะ แต่ถ้าใส่สมบัติกันชนไปอย่างถ้าใส่เครื่องยนต์ไปโห speed ก็เร็วไปอีกฮะ เพราะว่าเครื่องยนต์นี่ มันไม่ได้แค่แบบ ป้องกันจากการชนนะครับ คือ speed speed ในเกมมันจะเร็วเร็วขึ้นไปด้วยอ่ะ อ่ะ สามดาวแล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยว stage ต่อไปผมขอเป็น stage สุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับ ต่อไปเป็น stage ที่ อ่า stage ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ขอเป็น stage สุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันเนาะ ถ้าหลังจากเล่น stage สิบเอ็ดจบก็ ก็จะเหลือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่งห้า stage เอ้ย เดี๋ยวก่อน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่ stage นะครับ เดี๋ยวสี่ stage ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะยิงยาว สี่ stage ที่เหลือเลยนะครับ อ่ะ ต่อไป สิบเอ็ด สุดท้ายละ อ่ะ รอบนี้ให้ใช้น้ำตาลหิมะกับโคมดาวจิ๋วนะครับ อ่ะ ลุยกันเลย เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาใหม่ครับ ตั๋ว ตั๋วยังพอเหลืออยู่ อ๋อ คือกดออกไม่ได้ครับ คือถ้ากดออกปุ๊บคือ มันจะไม่ผ่าน มันจะไม่ได้ของรางวัลอันสุดท้าย แสดงว่าเราน่าจะต้องเคลียร์สามดาวครับ ถึงจะได้ อ่า ของรางวัลอันสุดท้าย เฮ้ยด่านนี้ผมน่าจะเอาไอ้สมบัตินั้นมานะ ที่เวลาเก็บ เยลลี่หมีน้ำแข็งทุกๆร้อยชิ้นนะมันจะผลิตไอ้นั่นมา อ่ะแต่ไม่เป็นไรผมไม่รีละ ยังไงผมว่าน่าน่าจะผ่านนะ น่าจะครบสามดาว อ่ะ ตอนนี้สามดาวแล้วนะครับ แล้วก็เข้าเส้นชัย สี่ stage ที่เหลือเนี่ยผมคงได้ถ่ายตอนอัปเดตใหม่อยู่แล้วครับ ซึ่ง ตอนนั้นอ่ะโหมดเนื้อเรื่องใหม่ก็จะมาด้วยครับ ซึ่งผมอาจจะเล่นแบบ สลับกันก็ได้ครับ เพราะว่ามันเหลือแค่สี่ stage ไง ก็คือเล่นสลับคือระหว่างเนื้อเรื่องใหม่กับเนื้อเรื่องเก่าอะครับ ที่เหลือสี่ stage อะ ผมอ่าถ้าเนื้อเรื่องใหม่มาเนี่ย ผมไม่รู้นะ จะเหมือนกับเนื้อเรื่องยุทธการส่งของขวัญคริสต์มาสเหมือนเดิมเปล่า คือต้องใช้คุกกี้เพชรสมบัติตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลอันสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดู patch อัปเดตจริงในวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะคลิปวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับ อัปเดตใหม่นะครับ ก็ อ่าอัปเดตมาพรุ่งนี้นะครับ ตอนประมาณเช้าๆ ซึ่งก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปผมจะลงประมาณช่วง ตอนเย็นๆนะครับ ก็ติดตามชมคลิปผมได้นะครับ กับคลิปอัปเดตใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย